สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบัสทักแอดเพชรบุรีแล้วก็เพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อู่ช่างยุธ หนองโพนะฮะ เหมือนเดิมครับ มาที่นี่ต้องมีรถสวยแน่นอนครับอย่างคันนี้ครับผมนี่ Hino Victor fm2p หัวลากครับ กับงานตกแต่ง นะครับกับงานตกแต่ง ภายนอกครับแล้วก็ทำสีหัว ประมาณนี้นะครับ ดูภายนอกก็ สวยไหมสวยอยู่นะ นี่ฮะพาวนดูรอบๆคันก่อน เดี๋ยวเราจะพาเจาะลึกดูทีครับ ที่นี่นอกจากรับต่อกระบะแล้วนะครับก็ยัง รับทำสีแล้วก็ตกแต่งด้วยนะนี่ฮะ งานสีครับทำสีที่นี่ นี่ครับภายนอกครับประมาณนี้ฮะ หัวลากเทเลอร์ครับ เป็นหัวลาก อันนี้น่าจะไม่ใช่ดัมนะ นี่บรรดารถที่รอต่อหรือรอซ่อมแซมครับก็ที่อยู่ข้างนอกนี่คันนี้ฮะ12ล้อที่เราเคยถ่ายไป ของสมหวังอีเพครับ700เอาละครับ มาชมกัน ว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะโอ้โหแบบ มันหล่อจริงๆสวยมากครับ เขาอู่นี่คือแบบมันเด่นมาก นี่ฮะ FM2P ครับ กับเครื่องยนต์รหัส P11C UV ครับ380แรงม้า torque ประมาณ 1,400 เหลือๆครับกำลังพละกำลังนี่ เหลือๆจริงๆ ชนกับเกียร์ เขาเรียกว่าอะไรนะเกียร์รุ่น M009 ครับ ก็เป็นเกียร์ดีด low high คล้ายอีตัน เกียร์ C นี่อัตราทดอยู่ประมาณ10อัตราทดประมาณ10กว่าๆครับ ถือว่าสูงอยู่นะ สูงอยู่ ด้านซ้ายนะนี่ด้านซ้ายมาดูกันกระได <laughs> เอาไม่กระได3ขั้นครับบันไดแหละบันได3ขั้น อ๋อนี่พัดลมแอร์เขาซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่เอง นี่ฮะเวลาทำสีเวลาเขาทำสีก็จะถอดพวกลูกยงยางอะไรยางขอบประตูถอดออกเลยนะ มันจะได้ทำสีได้แบบเนียนๆ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านี่ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ด้านซ้ายมีที่ปิดโชว์น่องนะนี่ จะได้เก็บปลาซะด้วย อันนี้ก็เป็นแผ่นรองมือจับ อันนี้ก็เป็นครอบแคบครับบันไดเลส นี่นะครับ ตรงใช้หมวกนู่น ก็เป็นเลสตอกลายครับ เป็นลายปลาแล้วก็ลายพญานาค ด้านชายล่างครับ เป็นเลสตอกลายเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ลายดอกบัวแล้วก็ลายปลาครับ บันได3ขั้น นี่กันชนหน้าครับ กันชนหน้านี่มาแนวแบบหมอบๆเลยนะ เพราะว่าชายล่างมันเตี้ยครับ ก็ทำชายล่างมันค่อนข้างเตี้ยเลย ก็แน่นอนครับว่าถ้าเป็นแนวนี้มันก็ต้องไปรถหลังถนนแหละ ถ้ามาวิ่งงานดำก็ไม่น่าจะใช่เท่าไหร่นะ <laughs> บางทีมันแบบมันลุยครับบางทีงานรถดำนะมันลุยมันเตี้ยไม่ได้ ข้างล่างมันจะไถหมด นี่ครับกระจังหน้าครับ ชุดหน้าสวัสดีครับ เนี่ยฮะแล้วก็แก้มข้างครับ คันนี้ออกวันไหนครับ
คันนี้มาเอาเดือนนี้ตอนเย็นๆ
อ๋อตอนเย็นครับ อันนี้ถ้าสี่หัวก็ทำนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
สี่หัวก็ทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำที่
งบประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้190,000
190,000ตกแต่ง
ใช่ตกแต่งพร้อมเลย
190,000ครับสนใจมาทำได้เลยครับ แก้มกระจังหน้านี่แล้วก็นี่ฮะ นี่ใบปกใบปัดกระจกทรงเดโกโทราครับ กระจกส่องมา3บานมองข้าง2บานแล้วก็กระจกฝั่งขวานี่มองข้าง1บานครับทรงเดโกเหมือนกัน สวยงามทนทานครับ นี่ สวยงามทนทานเลย ไม่ใช่แค่สวยเดียวครับทนทานด้วย เป็นเลสครับสแตนเลส เป็นแน่นเลย แน่นหนาครับ นี่อะไรนะเรียกว่ากันสาดครับกันสาด โอ้โหสวยมันเงางามจริงนะมันเงาเงา ยังกับกระจก โอ้โห หน้าดำเลย มันเงาจริงๆเนี่ยนะเวลาขับรถไปไหนนี่ ข้างในไม่มีกระจกนี่ออกมาส่องข้างนอกกันเลยเนี่ยเช็ดตอนถ้าเกิดเขิน โอ้โห แน่นอน ล้อก็ยังเป็นกระทะเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นกระทะชุบหรือว่าเป็นกระทะอะไรก็ ยังเป็นล้อเดิมอยู่ บันได3ขั้นใช้กันชนด้านข้างโอเค ยกหัวไฟฟ้านะ นี่ครับหน้าตาเครื่องยนต์ Hino P3C นี่แหละครับ หน้าตาเขาก็จะโหนกเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเป็น A09C มันก็จะเป็นเรียบๆฝาด้านข้างมันจะไม่มีรอยเว้าเห็นไหม ฝาด้านข้าง Hino A09 ไม่ได้มี เขาจะแบบเรียบเข้าไปเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นกลมๆครึ่งคล้ายๆครึ่งกลมแบบนั้นนะ เนี่ยมันดูไม่ยากครับ หน้าตาเครื่องมันต่างกันอยู่ บางทีแค่เสียงมันก็ต่างแล้วเสียงเครื่องมันต่างกันอยู่นะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นท่อเดินตรงเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับแม่งฟังออกเลยไอ้เหี้ยอันเนี้ย P11 อันเนี้ย A09 P11 แต่เสียงแม่งจะแบบ มันแน่นอะมันแน่นเลยอะ A09 เสียงเขาจะบางๆหน่อย มันต่างกันครับเครื่องแต่ตัว character มันต่างกันการใช้งานพละกำลังอะไรมันก็ต่างกันต่างกันหมดครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอามาใช้งานแบบไหนนะฮะรถทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นดีหมดครับ แต่การใช้งานเราเนี่ยต้องเหมาะสมกับตัวนั้นนะฮะมันถึงจะแบบคุ้มค่าและเหมาะสมที่สุด เน้นประหยัดน้ำมันเน้นพละกำลัง เน้นทนทานเน้นความไวอะไรเล่นหลังถนนก็ แต่ตัวก็อย่างว่าครับมันก็การใช้งานมาต่างกัน อ่ะ มาดูด้านข้างครับด้านซ้าย แผ่นเลครับ นี่สโลแกนเขาเลยเนี่ยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนี่สแกนสโลแกนอู่ช่างยุทธเลย ถ้าอยู่หลังรถอ่ะมันจะมีแค่ทุกคันฮะนี่ฮะถ้าออกจากอู่นี้นะ ผมพาชมคันนี้กัน นี่ปกติอยู่ข้างๆนี้ ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด เห็นไหมเอ่ย อ๋อเห็นเนาะโอเค มาดูกันต่อ ไฟท้ายเป็นไฟตองเจครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟกระพริบดีกว่าว่ามันวิ่งหรือเปล่า ไม่วิ่งก็เดินแล้วงานเนี้ย เปิดตรงไหน เปิดตรงไหน ปึ๊บอ้าว ตรงไหนว่าไฟขอทาง ไฟขอทางพี่เต้ยตรงไหนเอ่ยอ๋อ ดาวปึ๊บ อ๋อ ต้องกดลงเหรอ ทำไมเราไม่ว่ากดขึ้น เฮ้ยไฟวิ่งซะด้วย อย่างเด็ดอะครับจัด เท่ไหม เท่อยู่นะ ด้านหลังก็มีทับทิมด้วยนะ นี่ฮะข้างหลังก็เป็นเน้นแบบ เน้นเป็นชุดเหล็กครับเน้นเป็นเงาเงาเน้นของเงาเงา บางคนแต่เหล็กครับนี่ เงาปิ้งปังทนทานครับ น่าจะทนทานกว่าพลาสติกดำครับ ด้านขวานะครับอันฝั่งนี้ก็จะเป็น ปิดไอ้ตรงถังลมอ่ะ นี่ตัวนี้เขาก็จะเป็นเบรกแห้งครับ Full Air Brake หน้าตาเกียร์ เกียร์มุดอยู่ไหนนู้น อันนี้หน้าตา ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Hino P11C ฮะตอนนี้ในญี่ปุ่นนะเครื่องตัวเนี้ย มันจะไอรุ่น A09C มันจะมาแทนแล้วครับ P11C เขาไม่มีขายตอนนี้มันของคัตโบเฟียเนี่ยมันมีแต่ E13C แล้วก็ A09C นะ P11 หายไปแล้วเพราะว่าอย่างว่าครับ A09C ตอนนี้มันเป็นเทอร์โบคู่ ม้ามันได้308แล้วนะตอนนี้ รถบ้านเราบางคันอะตอนนี้ก็วางแล้วนะไอตัว AO9 เทอร์โบคู่เนี่ย แต่อยู่ในโฉมบ้านเรามันเป็น 3.4 ไงแต่ของนอกเขายัดเทอร์โบเพิ่มเขาปรับแต่งอุปกรณ์อะไรใหม่ โปรแกรมใหม่มันก็ได้308นี่แหละฮะ เนื่องด้วยบางทีเกี่ยวกับมลพิษนะครับสิ่งแวดล้อมนะฮะ เราไม่ติดเรื่องนี้นะมันก็อาจจะแบบ ทุกวันนี้อาจจะมีรถบรรทุกเครื่อง V8 อยู่ก็เป็นได้นะประมาณนี้ เสียงท่อ คือว่าคันนี้ท่อเขายังเป็นท่อเดิมอยู่มันยังไม่ใช่ท่อ เขายังไม่ได้ดัดแปลงหม้อพักอะไรใหม่นะฮะก็เสียงยังเดิมอยู่ยังไม่ ดังเท่าไหร่ เราเป็นท่อเดิมสดบอกเลยว่า ลั่นแน่ ดังสะใจแน่ ด้านขวานะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลย มาดู เปิดประตูชมกันเลยนะฮะนี่โอ้โหบันไดสามขั้น เหมาะแหละ ปกติโชเฟอร์นะบางคนนะเขาขับอ่ะเขาจะเอารองเท้าวางตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยขับเท้าเปล่า ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าความสะอาดครับ ไอความเคยชินอะไรผมว่ามันไม่จำเป็นนะเพราะว่าปกติบางทีผมก็ขับ รถใส่รองเท้าบ้างไม่ใส่รองเท้าบ้างก็แล้วแต่ไปแต่ส่วนใหญ่ผมจะถอดเท้าเพราะว่าเนื่องด้วยความสะอาดครับ คือบางทีมันจะเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็ มันแบบอยากให้ข้างบนแบบมันไร้ฝุ่นไม่มีฝุ่นกระจุงกระจายในห้องโดยสารครับ มันไม่ให้แบบไม่อยากให้สกปรกมากเนี่ยก็จะชอบความสกปรกก็บางคนชอบความสะอาดก็จะถอดเท้าขับ นี่นะฮะ อ่ะไหนก็ไหนมาดูหน้าตาเกียร์หน่อย มาดูหน้าตาเกียร์ M009 กันที่เป็นยังไง นี่ โอ้เบาะลม เบาะ โฟกัสกันหน่อย นี่นะฮะ เกียร์ C ครับเกียร์ R เกียร์ C เกียร์ C ตัวนี้อัตราทดอยู่ประมาณ1 10กว่า10จุดเท่าไหร่นี่มันจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ฮะห้องเกียร์ low เกียร์ low มี1ถึง4ส่วนเกียร์ high ก็5ถึง8นะครับมีสวิตช์ดีดด้านหน้า ปิดไฟขอทาง ห้องโดยสารก็กว้างนะ กว้างอยู่นะ พวงมาลัย ตัวของนอกสวยกว่า นี่ รถใหม่นี่มันนิ่มจริง นิ่มแน่นครับรถใหม่ โอเคครับประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอู่ช่างยุธ หนองโพ ให้ชมเบอร์โทรไปรอครับนี่ฮะ ช่างยุทธไม่เคยขัดใจให้ตลอด 0969346179 ครับ เพจอู่ช่างยุธ หนองโพหรือ Facebook ส่วนตัวของช่างยุธ ชื่อช่างยุธ หนองโพครับ ก็งบ190,000แล้วครับย้ำไว้รอบคันนี้งบแต่งทั้งหมด190,000สภาพนี้ 190,000 190,000เท่านั้นครับ ทำสีชุดแต่เลทครบครับประมาณนี้นะครับผม ออกมาได้สวยงามมากๆสวยงามไปไหนใครก็มองฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ฮะ โอเค เจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ